ทุกคนคะ ในขณะที่คุณกำลังเพลิดเพลินกับการออกกำลังกายอยู่นั้น อย่าหาว่าวราภรณ์หมกมุ่นกับอันนี้เด้อ ทะเด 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 <laughs> ไม่รู้ว่าใครตามใครมานะคะ <laughs> บ่ฮู้ว่าไผตามผู้ใดมา วราภรณ์ก็ตาดี ตาดี พุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่จ้า ทะเด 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 <laughs> ป๊าด ตัวบักใหญ่ ไปไสเฮาก็พ้อกันเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ อันนี้ดอกชงโคนะ เออ เราเกิดมาเพื่อกันและกันค่ะ ไปไหนเราก็เจอกันเนาะ พุ้นน่ะ ดีใจ ปรบมือ ปรบมือ ดีใจ ปรบมือ ปรบมือ <laughs> เด ดีใจบ่ ไปไสเฮาก็พ้อกัน ดีใจเนาะ นั่นน่ะ ปรบมืออีกทีสิ ปรบมืออีกทีสิ นะ เขินเหรอ <laughs> อ๋อ เพราะเราคู่กัน วราภรณ์และเพื่อนของเธอ